ฝากถึงสาวที่เข้ามาเดินสายฝอนะคะ เราต้องทำงานอยู่ในบาร์นะ คือสาวอย่าเมามาก สาวอย่าเข้าไปจุดนั้นเพื่อเมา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 ทุกวันมันไม่ดีนะสาว การกินเหล้าทุกวันอ่ะ มันอาจจะ มันตอนเมา มันอาจจะทำให้เรามีความกล้า หรือใดๆก็แล้วแต่แต่ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเรานะ ถ้าเราดื่มหนักทุกวันอ่ะถ้าเราดื่มดิ้งทุกวันเนี่ยมันก็ถือว่าหนักอยู่แล้ว ถ้า มีวิธีที่จะทำให้เราไม่ต้องดื่มหนักมาก เราก็ควรหาวิธี save ร่างกายตัวเราเองนะ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าวันหนึ่งเราไปเจอ คู่แท้ของเราเนี่ย เราเมาเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราเสียโอกาสตรงนั้นนะ เพราะว่าผู้ชายอ่ะ ผู้ชายที่ดีๆทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากได้ผู้หญิงขี้เมาไปทำเมียนะ เอาจริงๆ ตั้งสตินะคะ เวลาที่คนเราเลือกคู่อ่ะมันไม่ต่างกันหรอกคนไทยหรือต่างชาติอ่ะเขาก็ต้องมองพฤติกรรมของผู้หญิงว่า ถึงเขาไม่ได้รังเกียจหรือดูถูกนะคะ อาชีพทุกอาชีพของเรา เขาก็จะมองที่นิสัยและตัวตนของเรามากกว่าว่าเราเป็นยังไง ก็อาจจะดูว่าผู้หญิงคนนี้ดื่มเพราะงานหรือว่าดื่มเพราะนิสัยชอบดื่มเหล้าอย่างเงี้ย ถึงได้บอกว่า อย่าไปเมาถ้าไม่ใช่เวลาในงานอย่าไปเมา เหมือนเราออกไปเดทไปกินข้าวหรือไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย อย่าเมาเลยนะคะ เพราะว่า เขาก็มองเราเหมือนกันว่าเราเป็นคนยังไง ถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ดื่มตลอดเวลาเลยไม่ใช่แหละเขาก็ คงไม่เอาเราไปทำลูกทำเมียหรอกเนาะ ฝากเตือนนะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ คนเราทุกคนอ่ะดูหมดแหละ เขาไม่ได้เลือกที่หน้าตาหรือว่าอาชีพที่เราทำแต่เขาเลือกตัวตนของเราจริง ๆ มากกว่า แล้วก็เราไปอยู่จุดนั้นอะเราไม่ได้ไปเพื่อเมานะคะ อย่าลืม เราไปเพื่ออะไร การที่เราได้ไป เปลี่ยนสถานที่ จากที่เราเคยอยู่ที่เดิมๆมานานแล้วก็รู้สึกเบื่อที่เดิมแล้วไปเปลี่ยนสถานที่อาจจะทำให้เรามีความสุขอาจจะทำให้เราลืมตัวไปบ้างแต่อย่าลืมว่าเราอยู่จุดนั้นนานมันไม่ดีต่อสุขภาพ มันไม่ดีต่อชีวิตเราด้วย เราต้องหาทางออกมาให้เร็วที่สุดนะคะ อย่าลืมตั้งสติให้ดี วางตัวให้ดี แล้วเราจะได้คู่ชีวิตที่ดี